จังหวะนายกลุงตู่กลับมาประเทศไทยกักตัวเองตามมาตรการโควิดทำให้ไม่ได้ไปงานจักรดาววันพรุ่งนี้โดยให้บิ๊กป้อมไปแทนโดยเจ้าตัวได้โพสต์เฟซบุ๊กยาวเหยียดประกาศข่าวดีเป็นอีกหนึ่งผลงานสำคัญในความสำเร็จเก้าด้านกับการเยือนประเทศซาอุดิอาระเบียที่สามารถฟื้นความสัมพันธ์การทูตในรอบสามสิบปีอันส่งผลดีกับประเทศไทยในหลายมิติทั้งการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจโดยมีการกราบบังคมทูลเชิญมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการพร้อมตั้งเอกอัครราชทูตซึ่งซาอุดิอาระเบียเป็นอิสลามสายกลางที่มีอิทธิพลสูงใน โอ ไอ ซี ซึ่งไทยหวังว่าจะมีบทบาทช่วยแก้ปัญหาความไม่สงบชายแดนภาคใต้ตามแนวทางสันติสุขร่วมมือกันด้านข้อมูลข่าวสารความมั่นคงต่อต้านการก่อการร้ายด้านการเมืองในประเทศเรียกว่าแม้จะถูกวิจารณ์ก่อนหน้านี้ถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังการประสานงานที่ต้องแลกมาแบบของฟรีไม่มีในโลกแต่โดยรวมก็ถือเป็นผลบวกกับประเทศไทยที่ยามนี้โหมดการเมืองยังคู่ขนานไปกับปัญหาวิกฤตประเทศทั้งโควิดเศรษฐกิจของรัฐบาลนายกลุงตู่ที่กำลังสาละวนกับศึกในและศึกนอกที่รุมเร้าแบบพุ่งเป้าไปที่ลุงตู่โดยเฉพาะศึกนายพลกับผู้กองที่ลุกลามมาจนถึงจุดแตกหักกับปรากฏการณ์หอกข้างแคร่แยกวงที่ผู้กองนัดขอให้หัวหน้าป้อมใช้มติพรรคขับพร้อม ยี่สิบ สสพรรคพลังประชารัฐเปลี่ยนสถานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับข่าวการจะเข้าไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยที่มีชื่อบิ๊กน้อยและบิ๊กป๊อดน้องรักกับน้องในไส้ของบิ๊กป้อมล่าสุดแบบที่บิ๊กป้อมที่ยืนยันตลอดแบบทีๆในทางเดียวกับน้องเล็กว่าไม่ได้ขัดแย้งหรือทะเลาะกันและพูดคุยกันทุกวันเช่นเดียวกับที่ยืนยันว่า ยี่สิบ สส และผู้กองนัดที่ออกไปไม่กระทบกับเสถียรภาพหรือทำให้รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำในสภาสุ่มเสี่ยงต่อการพิจารณากฎหมายสำคัญและศึกซักฟอกรัฐบาลแบบลงมติที่จะเปิดสมัยเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด สส จะสนับสนุนรัฐบาลแต่ก็หลุดปากยอมรับว่าพรรคเศรษฐกิจไทยที่มีการเอ่ยถึงรวมถึงพรรคพลังประชารัฐล้วนเป็นพรรคตนเองทั้งนั้นเรียกว่าโดยทิศทางการเมืองที่ออกมาดอกนี้ทำให้หลายฝ่ายประเมินว่าหนทางเลือกของนายกลุงตู่จะเลือกคือการยอมปรับครม.ตามแรงบีบหรือปล่อยสถานการณ์ไหลไปสู่เกมสภาถูกบีบให้กดปุ่มยุบสภาหรือลาออกในขณะที่หลายฝ่ายก็ประเมินว่าด้วยบุคลิกยอมหักไม่ยอมงอแบบนายกลุงตู่ย่อมไม่ยอมและสถานการณ์อาจไหลไปสู่ทางตันหรือไม่อย่างที่หมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจู่ๆก็ออกมาย้ำในฐานะนักการเมืองมีเรดาร์จับสัญญาณการเมืองว่าได้กลิ่นรัฐประหารโดยประเมินว่าด้วยปัญหาเสถียรภาพของรัฐบาลที่กระทบต่อการบริหารประเทศเนื่องจากกฎหมายไม่สามารถผ่านสภานายกลุงตู่มีทางเลือกยุบสภาหรือลาออกเพื่อรับผิดชอบความเสียหาย ส่วนอีกทางคือเกิดการรัฐประหาร โดยมองว่าหากเกิดการรัฐประหารจะเป็นการสืบทอดอำนาจโดยเบ็ดเสร็จ วิธีการอื่นใช้ไม่ได้ เพราะยุบสภาก็ไม่กล้ายุบ เลือกตั้งแล้วประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ จะปรับครม.ก็อายไม่กล้า ประเภทยอมหักไม่ยอมงอ ตัวเองตายประเทศชาติตาย เขาทำแบบนี้ ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดการประนีประนอมเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นการยึดอำนาจคือวิธีการเบ็ดเสร็จ ส่วนมูลเหตุที่ใช้เป็นข้ออ้างก็สามารถบริหารจัดการและทำให้เกิดเหตุการณ์ได้ตลอดเวลา ดังนั้นขอภาวนาและขอร้อง อย่าได้คิดใช้วิธีการนี้ คืนอำนาจให้ประชาชนดีที่สุดและว่าถ้ามีการยึดอำนาจรัฐประหารเมื่อไหร่ สภาวะทุกอย่างที่ย่ำแย่จะแย่ไปกว่าเดิม เพราะประเทศกำลังวิกฤตหลายด้าน ซึ่งจะเกิดผลกระทบรุนแรงมากขึ้นจากการที่ประชาชนขาดความเชื่อมั่น และอาจมีการลุกฮือต่อต้าน เกิดจลาจล และความวุ่นวายได้